ครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกคนนะครับผมสำหรับในคลิปนี้เนี่ยจะอยู่ในเรื่องของคณิตม.ต้นอีกแล้วเป็นเนื้อหาเรื่อง การแยกตัวประกอบพหุนามถ้าข้อแรกถ้าเกิดว่าเจอรูปร่างแบบนี้วิธีแยกตัวประกอบพหุนามเนี่ยจริงๆมันก็ไม่มีอะไรยากก็แค่ดูอันเนี้ยตัวหน้ากับตัวหลังพจน์หน้ากับพจน์หลังเนี่ยมันมีอะไรเหมือนกัน มันมี x เหมือนกันก็แค่ดึง x ออกมา ดึงอะไรออกมาก็ได้ที่ทำให้คูณแล้วมันได้เท่ากับตัวเดิม อันนี้ดึง x ออกมาจาก x กำลังสองก็จะเหลือ x กำลังหนึ่งก็จะเหลือ x แค่ตัวเดียว ลบกับ 2x 2 คูณกับ x ดึง x ออกก็จะเหลือ 2 ตัวเดียว นี่ไงได้แหละ x คูณกับวงเล็บ x ลบ2ถ้าเกิดลองคูณกลับเข้าไปมันก็จะได้ตัวนี้ตัวเดิมพอคูณกลับเข้าไปปุ๊บมันก็จะกลายเป็น x กำลังสองลบกับ 2x เหมือนเดิมเป๊ะเลยแค่นี้แหละอันนี้วิธีแยกแบบง่ายๆ อันนี้ก็คล้ายๆกัน ดูว่าไอ้3พจน์เนี้ยมันมีอะไรบ้าง พจน์แรกมี 3 x y 12 x y z 6 x y มันมี x กับ y เหมือนกันทุกพจน์เลย เหมือนมี x y เหมือนกัน แล้วก็ 3 12 6หาตัวประกอบของมันดิ ก็แค่ดึง3ออกโอเคเดี๋ยวดึงออกมาให้ดูพอดึง3ออกปุ๊บ ก็จะเป็น3 x กำลัง2 y คูณกับ y กำลัง2บวก 4x z ลบ 2x แค่แหละก็ดึงอะไรออกมาก็เอาตัวเนี้ยไปหารอ่ะพอหารปุ๊บก็จะเหลือตัวที่อยู่ในวงเล็บ นี่ไงดึง 3x กำลัง2 y ออกมาดึง3ออก ดึง x กำลัง2ออกดึง y ออกมา1ตัวก็จะเหลือตัวหน้าก็จะเหลือแค่ y กำลัง2แค่แหละ ต่อไปอันนี้ดึง3ดึง13ดึง3ออกจาก12เพราะฉะนั้นมันก็จะเหลือแค่4พอเอา3เข้าไปคูณ4มันก็ได้12เหมือนเดิม ดึง x กำลัง2ออกมาก็จะเหลือ x ตัวเดียวดึง y ออกมาก็จะเหลือ ก็ y หายไปหมดก็จะเหลือแค่ z x กับ z แค่แหละ โอเคต่อไปเลย ต่อไปจะเป็นเรื่องผลต่างกำลังสองมันก็จะได้จากสูตร เขียนหัวข้อก่อนดีกว่า ผลต่าง กำลังสอง โอเค จากสูตรที่ได้มันก็คือหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองเท่ากับ หน้าลบหลังคูณ หน้าบวก หลัง แค่นี้แหละก็ อันแรกเลย เอาเป็น x กำลังสอง ลบ4แล้วกัน เพราะฉะนั้นก็จะได้ x กำลังสองลบกับ2กำลังสอง เราต้องทำให้มันเหมือนกับตามสูตรก่อนเห็นปะให้มันเป็นหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองอันนี้กำลังสองอันนี้ก็กำลังสองเหมือนกันซึ่ง2กำลังสองมันก็เท่ากับ4แหละมันคืออันเดียวกัน โอเคพอเป็นแบบนี้ปุ๊บก็แยกตามสูตรนี้ได้เลย x ลบ2 x บวก2 หน้าหลัง หน้าลบหลังหน้าบวกหลังหน้าลบหลังหน้าบวกหลังเหมือนกันเป๊ะโอเคต่อไปอันนี้คือมันสามารถเปลี่ยนตัวหลังให้เป็นกำลังสองได้แล้วถ้าเกิดว่ามันเปลี่ยนไม่ได้เช่น x กำลังสองลบ7โอเคถ้าเกิดว่าอันเนี้ยมันไม่มีอะไรยกกำลังสองแล้วได้7เพราะฉะนั้นมันก็จะได้ x กำลังสองลบรูท7กำลังสอง แค่นี้แหละก็ใส่รูทให้มันซะ พอเป็นแบบนี้ปุ๊บ ก็จะแยกได้ x ลบรูท7คูณกับ x บวกรูท7แค่นี้แหละ ต่อไปอีกอันนึงอีกอันเดียว ถ้าเกิดว่าเป็น1 x กำลังสองลบ1ถ้าเป็น1เนี่ย1ไม่ว่าจะยกกำลังอะไรมันก็ได้1อยู่ดีเพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนให้มันเป็นกำลังสองได้เลย x กำลังสองลบ1กำลังสองเห็นไหมแค่นี้เอง1กำลังสองมันก็คือ1 1กำลังสามมันก็คือ1ยังไงมันก็เป็น1เพราะฉะนั้นก็ได้ x ลบ1 x บวก1แค่แหละ โอเคต่อมา มันจะเป็นรูปร่างแบบนี้จำไม่ได้แล้วมันเรียกว่าอะไรแต่คือรูปร่างมันจะประมาณนี้แหละวิธีแยกก็ มันเป็น x กำลังสอง แยกออกมาเป็น2วงเล็บก่อนเขียน x เขียนเฉพาะ x ไว้ก่อน โอเคนะพอเขียนเฉพาะ x ปุ๊บดูเครื่องหมายอันนี้ลบลบเพราะฉะนั้นต้องเป็นลบบวก เดี๋ยวบอกเพราะอะไร โอเคต่อไป จะเอาอะไรมาใส่ตรงนี้ก็แค่ หาอะไรที่มันคูณกันแล้วได้20อ่ะมีอะไรที่คูณกันแล้วได้20บ้างก็มี1กับ20 2กับ10ใช่ไหมแล้วก็3ไม่ได้4กับ5นอกนั้นก็ไม่มีแล้วเนี่ยคือเลขที่คูณกันแล้วได้20ทั้งหมดเลย โอเค แล้วพอคูณกันเสร็จปุ๊บผลบวกต้องเป็นลบ1ผลบวกต้องเท่ากับตัวกลาง อันนี้คือลบ1เพราะฉะนั้นก็เป็น5กับ4ถ้าผลเป็นลบ5ก็ต้องอยู่นี่4ก็ต้องอยู่นี่ ลองเช็คดูใกล้คูณใกล้ไกลคูณไกลเอามาคูณกัน ใกล้คูณใกล้ลบ5คูณกับ x ก็จะเป็นลบ 5x แล้วก็ x คูณกับ4ก็จะเป็น 4x เอามารวมกันก็จะได้ลบ x เป็นไงเท่ากับพจน์กลางไหม เท่ากันเป๊ะเลยยังไงก็ต้องเท่าถ้าเกิดมันเท่ากันแบบนี้แสดงว่าเนี่ยแหละคือ แยกเสร็จแล้ว โอเคต่อไปเลยดีกว่าเป็น กำลังสองสมบูรณ์ สอง สมบูรณ์ ทำไมมีไม้หันอากาศสมบูรณ์โอเค เสร็จแล้ว กำลังสองสมบูรณ์สูตรมันมีอยู่2อันก็คือหน้ากำลังสองบวก2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง แล้วก็หน้ากำลังสองลบ2หน้าหลัง บวกหลังกำลังสอง ถ้าเกิดว่าเจอมันในรูปนี้ การแยกก็แค่มันก็จะแยกได้ หน้าบวกหลัง คูณหน้าบวกหลัง เท่ากับหน้าบวก หลังทั้งหมด กำลังสอง เนี่ยแค่เนี้ย มันจะไม่เหมือนกับหน้ากำลังสองลบหลังกำลังสองนะ เพราะว่าไอ้กำลังสองอ่ะมันอยู่นอกวงเล็บเห็นปะ ไม่ใช่อันนี้นะ มันอยู่นอกวงเล็บโอเค ต่อไปอีกอันหนึ่งก็จะเป็น หน้าลบหลัง คูณกับหน้าลบ หลัง เท่ากับ หน้า ลบ หลัง กำลังสอง แค่แหละ โอเค มาลองดูตัวอย่างดีกว่า เอาอันไหนดี โอเคได้โจทย์มาแล้วเป็นไงโจทย์ไม่รู้ใครคิดเนาะโอเค x บวก4ทั้งหมดกำลังสอง ตามอันนี้เลยก็หน้าบวกหลังหมดกำลังสองเพราะฉะนั้นที่จะได้ก็คือ หน้ากำลังสองเครื่องหมายเป็นบวกอันเดียวกันนี้ บวก อันนี้นะ2หน้าหลัง บวก หลังกำลังสอง หลังกำลังสองหลังอันนี้เป็น4ก็คือ แบบนี้ โอเค คูณเข้าไป ก็จะเป็น 2x 8ไม่ใช่2คูณ4 4 4 2 8บวก 8x บวก16 4ลอง2และ16นี่ไงได้แล้ว โอเคต่อไปอีกอันนึง อันนี้เป็นแบบนี้ ที่จะได้ก็คือ หน้ากำลังสองลบ2หน้า หลัง บวกหลังกำลังสอง โอเคเพราะฉะนั้นก็ได้ x กำลังสองลบ 8x บวก16แค่นี้แหละ โอเคได้ไหมได้ต้องทำได้ โอเคน่าจะทำได้เนาะเป็นไงสอนรู้เรื่องไหม ครับสำหรับในคลิปนี้ก็ ขอจบไปเพียงเท่านี้ส่วนเรื่องกำลังสามสมบูรณ์หรือไม่ก็ผลต่างกำลังสามเนี่ยทำให้ดูในคลิปต่อไปครับผมขอบคุณครับ